ช่วงนี้ยุคประหยัดนะครับเหมาะกับไอ้ ตามเลยพ่ออยู่อย่างพอเพียง
เอ๊เข้าสโลแกนด้วย
ช่วงนี้ยุคประหยัดนะครับอย่างหนุ่มๆสาวๆพวกนี้ก็ไอ้ขนมแพงๆมือถือแพงๆไม่ต้องไปซื้อ
ใช่ไม่ต้องไปซื้อ
ไอ้รถแพงๆอะไรแพงๆน้ำมันแพงๆไม่ต้องไปเติมมันนะครับ
อ่าไม่ต้องไปเติมเฮ้ย
มันมี
ว่า
ไอ้โรงแรมแพงๆไอ้ที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปเข้ากันนะครับไอ้หนุ่มสาวๆนะครับ
มันมีโรงแรมแพงแพงยังไงอ่ะ
มันแพงก็คือชั่วคราวหกร้อยห้าสิบ
อะไรโรงแรมอะไรทะลึ่งเนี่ย
ผมไปแถวในเมืองครับ วันศุกร์วันเสาร์โรงแรมเต็มก็ไม่บอกบอยก็กวนนะครับ ผมเลี้ยวรถเข้าไป ไอ้บอยตัวแรกก็สายไฟแวบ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  ส่งให้ตัวที่สอง ไอ้ตัวที่สองแวบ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 ส่งให้ตัวที่สาม ไอ้ตัวไอ้ตัวที่สามโรงแรมเต็มก็ไม่บอกอะไรครับสายแวบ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 ส่งให้ตัวที่สี่ออกถนนใหญ่เลยครับโอ้โห
เอ้า
อ้าวไม่ฮา
จะเข้าไปทำไมอ่ะ
ไม่ฮาก็เริ่มใหม่ได้ครับ
ครับวันนี้
ใจเย็นๆนะครับ
ครับพวกเราก็เป็นตัวแทนจากกลุ่มสาระภาษาไทยนะครับแล้ว
เต้นเล็กน้อย
วันนี้เราก็จะมาศึกษากันเกี่ยวกับภาษาไทยการใช้ภาษาไทยนะครับการใช้คำพูดภาษาไทยนี้คำพูด คำพูดในภาษาไทยนี้เป็นคำพูดที่สละสลวยคลาสสิกที่สุดในโลกแล้วครับเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า ชาติอื่น ไม่มีกลอนครับ ชาติเรามีกลอน
อ่า ใช่
แล้วมีอะไรนะ
คำผวนเพื่อนๆรู้จักคำผวนไหมครับ ทำไมไม่รู้จักอ่ะเนี่ยครูภาษาไทยเห็นไหมครับนั่งอยู่นั่นหนึ่งสองสามคนเนี่ยถามได้เลยนะครับคำผวนคืออะไรคุณแม่รู้จักคำผวนไหมครับ
ก็พอรู้จักครับ
อ่าพูดได้ไหมคำผวน
ได้ได้ได้
อ่า ลองหน่อยไหม
อ่าลองดู
อ่างั้นเราลองมาเล่นคำผวนจังหวัดกันดีกว่า
โอเค
ลองนะลอง ชัยเลียง
เชียงใหม่
ชัยเลียง
เชียงราย
ลางปั๊ม
ลำปาง
อีตาระดุด
อุตรดิตถ์
เน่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 จะได้จะได้จะได้ ต่อไปต่อไปเกตรุง
ภูเก็ต
ไอ้เกตรุง
กรุงเทพ
เออเพชรกู
เผ็ดกูกูก็กินน้ำดิ
เอ้ยไม่ใช่ให้หวน
เผ็ดกูภูเก็ต
เออ อะไรดี
มาเลย
กำเฮ้ยไม่ได้ดิ ตรังเออ
ตั้งเฮ้ย
ไอ้ไม่ผวนนะ
หวนไง คำเดียวหวนไม่ได้
ต้องสองคำเหรอ
เออเอาลองใหม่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 
งั้นเอางี้ดิ อ่ะสาของ
สงขลา
ไทยยัก
หาดใหญ่
ไทยยำ
หา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้อะไรเนี่ยเล่นอย่างนี้ไม่เล่นดีกว่า
โอ้ยทะลึ่งแล้วเนี่ย
เอา
ไง
เอาพูดถึงความเบื่อนะครับผมก็มีเกมให้เล่นนะครับ เอาคราวนี้ก็เล่นง่ายๆชนะเอาไปเลยหนึ่งหมื่นบาทนะครับ แต่ให้ทีละพันนะครับ เอาคำแรกเลยนะครับให้ทีละพันนะครับ
โอเคว่ามา
ให้ทีละพันนะ
โอเคโอเค
คำแรกนะครับ นี่มาเรียน
ไปกับไม้ให้มัน
จะพูดตามผมนะครับ
ครับ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดฝัดพัดเย็นฟาดฟัดผัก
เอาสามหนติดต่อแล้วสามหนติดต่อกันนะครับ
ได้ครับจะจะจัดให้ครับ
เอาสามหนติดต่อกันเลยเลย เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดฝัดฟัดเย็นฟาดฟัดผักเช้าฟาดฟัดฟัดเย็นฟาดฟัดผัดเช้าฟาดฟัดฟัดเย็นฟาดฟัดผัก
เอามึงมึงกินแล้วก่อนไปกินแล้วก่อน เอาคนนี้มาก่อน เอาคำนี้เลย อาหลีเฮียอาเฮียหลี
อาหลีเฮีย อาหลีเฮียอาเลีย
อาหลีเฮียอาเฮียหลี อาหลีเฮียอาเฮียหลีอันนี้มาต่อ จามเขียวคว่ำเช้าจามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวฟั่มเฟ้าชามเขียวฟั่ม
จามเขียวคว่ำเช้าจามขาวคว่ำค่ำ
ฟั่มช่ำฟั่มช่ำชามเขียวฟั่มเช้าชามขาวฟั่มค่ำ
เอาไว้ ไวๆให้ไวๆ
ชามเขียวค่ำเช้าชามขาวค่ำค่ำ
ไวๆไว
ชามเขียวค่ำเช้าชามขาวค่ำค่ำ
ไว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 
ชามเขียวค่ำเช้าค่ำเช้าค่ำ
ไม่ใช่
พูดแล้วอ่ะ
เอาว่าไวไวพูดไปนะบอกไวไว อาพี่มานี่มา เอาใครเรียกมา พูดคำนี้ ส่งไหขึ้นรถฟรีส่งหมูขึ้นรถไฟ
ส่งไหขึ้นรถฟรีส่ง ส่งไหขึ้นรถฟรีส่งหวีขึ้นรถไฟ
เอาสามครั้งติดเลยส่งไหขึ้นรถฟรีส่งหมูขึ้นรถไฟ
ส่งไหขึ้นรถฟรีส่งหวีขึ้นรถไฟส่งไหขึ้นรถฟรีส่งหวีขึ้นรถไฟส่งไหขึ้นรถฟรีส่งหวีขึ้นรถไฟ
อ่าหนึ่งพันบาทนะครับ เอามามา
ส่งไหขึ้นรถฟรีส่งหวีขึ้นรถไฟ อ่ะมามา
เอาคำนี้ ยายยกลัง
ยายยกลำไยลูกเล็กใหญ่ย่องลงเรือ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหล ไม้กระแตะแหกแต่รูแตะ
ไม้ ไอ้คก
ไอโคโคไอแคกไอกระดกกระเดกลูกกระดึกกระดึกกระรอติดใต้กระไดยืมยาแก้ไอตาดูสีกี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อก ตะมีเลี้ยงหอยตะมอยเลี้ยงหมีหอยตะมีไม่ดีกัดหมีตะมอย ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ยายยกลัง
อันนี้ไปแล้ว
ยายยกลังลำไยลูกเล็กใหญ่ย่องลงเรือ
ยายยกลังลำไยลูกเล็กใหญ่ย่องลงเรือ เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เอาเรือมึงเก่งเก่งมาคำนี้
มา
ต้องมี
ใช่เหรอ
หมู เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมู หูหมูหูหมีดูสูจีหูหมีหูหมู
อ้าวไม่เอาอะคำนี้ไม่ไม่ได้เตรียมนี่
เอาลองดูลองดูเอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมูหูหมูหมีดูสูจีหูหมีหูหมู
ช้าๆนะครับช้าๆ โอ้ไม่ทันแล้วเนี่ยอ่ะลองลอง
ลองลอง
เอาหมู เอา
อย่าเอานานอย่าเอานานในช่วงนี้เราเอาต่ออยู่เร็วๆ
เอาหมู อะไรนะลืม
เอาหมูไปยืนข้างหมู
อ๋ออ๋อได้ได้เอาหมูมายืนข้างหมี เอาหมีมายืนข้างหมู เอา
หางหมู
ยัง
เอาหางหมูครับ
เอาหมูมายืนข้างหมี เอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูมาแหย่หูหมี เอาหางหมีมาแหย่
โอ้ยไปเร็วๆไปครับ
หูหมู หูหมูหูหมี
ดูสูสี
ดูสูสีหูหมีหูหมูแน่ได้
เอาโอเค คราวนี้เราจะให้เล่นเกมนะครับถ้าผมเรียกชื่อใครคนนั้นออกมาพูดตามคำพูดตัวเองได้เลยนะครับ เอาเตรียมพร้อมนะครับ เอาเตรียมตัวนะครับเรียกชื่อใครคนนั้นยืนออกบอกมาพูดตามตัวเองนะครับ เอาละครับคิดว่าไม่เป็นพ่อตัวเองนะครับ เอาละครับหนึ่ง
น้องยงยะลายะลาน้องยง
หนึ่ง
น้องยงยะลายะลาน้องยง
ถึงไมค์แล้วก็พูดถึงไมค์แล้วก็พูด เอานะทำไม ไอ้หนึ่ง
น้องยงยะลายะลาน้องยง
ไอ้ฟุ๊ก
ยะลายะลาน้องยง
เช้าฟาด เช้าฟาดตัดปักเอ้ยเช้าเขียวข้ามเช้าเช้าขวาวข้ามค่ำ
เขาไม่รู้อ่ะตัวเอง
เอาไอ้หนึ่ง
น้องยงยะลายะลาน้องยง
ปุ๊ก เอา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 ปุ๊กไอ้ปุ๊กเอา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 เล่นหนึ่ง
น้องยงยะลายะลาน้องยง
ไอ้ปุ๊ก เอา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 มีมี
อะไรนะ
เอาหมู
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูมาแหย่หูหมีเอาหางหมีมาแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูตุสีหูหมีหูหมู
เอาหนึ่ง
น้องยงยะลายะลายะลายะ
ไอ้ปุ๊ก
ก็เราว่าของผม
ไอ้ปุ๊ก
เอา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 
ไอ้หนึ่ง
น้องยงยะลายะลายะลา
ไอ้วี
เอาหมูมายืนข้างหมี
น้องยะลายะลายะลายะ
ไอ้วี
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมี
ไอ้ปุ๊ก ไอ้วี ไอ้วี
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูมาแหย่หูหมีเอาหางหมีมาแหย่หูหมูหูหมูหูหมี
ไอ้วี ไอ้ปุ๊กปุ๊กเลยปุ๊ก เอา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 ไอ้วี
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูมาแหย่หูหมีเอาหางหมีมาแหย่หูหูหมีมาดูสีหู เอาหมูยืนข้างหมีเอาหมียืนข้างหมูเอาหางหมูมาแหย่หูหมีเอาหางหมีมาแหย่หูหมู
ไอ้วี
เอาหมูมีข้างเหมียวเหมียวมีข้างวัวหมูอย่างเมียวหาหมีอย่างหมู พอแล้วเหนื่อย พอไหม แหม
หมดแรงแล้ว
เออใช่